เปิด ห้า เหตุผลทำไมอังกฤษมีโอกาสคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ หลังเดินหน้าเข้าสู่รอบตัดเชือกเรียบร้อย แกเรต เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษขยับเข้าใกล้ที่จะพาทัพสิงโตคำรามคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบ หลังจากถล่มยูเครนขาดลอย สี่ศูนย์ ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่กรุงโรมประเทศอิตาลีเมื่อวันเสาร์ที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา อังกฤษจะเข้าไปพบกับเดนมาร์กในรอบรองชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์คืนวันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ หรือตีสองตามเวลาในประเทศไทย และนี่คือ ห้า เหตุผลที่ว่าทำไมสิงโตคำรามจึงมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์ยุโรปในปีนี้ หนึ่ง เกมรับสุดยอด อังกฤษยังไม่เสียประตูเลยตลอดการเล่น ห้า นัดในศึกยูโร สองพันยี่สิบ โดยสามารถเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมด ไม่ว่าเซาเกตจะใช้ระบบกองหลัง สาม หรือ สี่ คนก็ตาม ช่วงแรกที่แฮร์รี่แม็กควายยังไม่สมบูรณ์นั้น ไทโรนมิงลงมาจับคู่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกับจอห์นสโตนได้อย่างยอดเยี่ยม และเมื่อกัปตันแมนยูไนเต็ดกลับมาฟิตก็ช่วยทีมแข็งแกร่งขึ้น ขณะที่ลูคชอก็ทำผลงานโดดเด่นโดยเฉพาะลูกเปิดจากกราบซ้ายที่อันตรายมาก ส่วนไคลวอลเกอร์ก็เหนียวแน่นในตำแหน่งแบ็กขวา ขณะที่จอร์แดนพิกฟอร์ดนายทวารจากเอเวอร์ตันก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ควรคู่กับการเป็นมือหนึ่งของทัพสิงโตคำรามหลังโชว์ฟอร์มเซฟสวยๆให้เห็นหลายครั้ง สอง แชมป์โลก แชมป์ยุโรป และเบอร์หนึ่งไปกันหมดแล้ว เส้นทางของอังกฤษดูจะสดใสในการผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เพราะหากดูชื่อชั้นแล้วน่าจะเหนือกว่าเดนมาร์กคู่ต่อสู้ในรอบตัดเชือกวันพุธนี้ นอกจากนั้นบรรดาทีมเต็งอย่างฝรั่งเศสเจ้าของแชมป์โลก โปรตุเกสแชมป์ยูโรครั้งก่อน และเยอรมันต่างก็ร่วงตกรอบไปตั้งแต่ สิบหก ทีมสุดท้าย รวมถึงเบลเยียมทีมอันดับหนึ่งของโลกก็ตกรอบ แปด ทีมเรียบร้อย หากอังกฤษผ่านเดนมาร์กก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศพบกับผู้ชนะระหว่างอิตาลีกับสเปน ดูแล้วชั่วโมงนี้ทั้งฟอร์มการเล่นและความมั่นใจของพลพรรคสิงโตคำรามไม่ได้เป็นรองทั้งสองทีมเลย สาม ได้เล่นที่เวมบลีย์ รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโร สองพันยี่สิบ จะเล่นกันณสนามเวมบลีย์ทั้งสามนัด โดยยูฟ่าไฟเขียวให้มีแฟนบอลเข้าไปชมเกมในสนามราวๆ หกหมื่น คน แน่นอนว่าการได้เล่นที่เวมบลีย์จะช่วยให้อังกฤษได้เปรียบคู่แข่ง เพราะได้เล่นในบ้านและมีแฟนบอลหนุนหลังที่จะช่วยให้บรรดาแข้งผู้ดีฮึกเหิมมากยิ่งขึ้น สี่ แนวรุกอันตราย คู่กลางยอดเยี่ยม แฮร์รี่เคนกองหน้าจากท็อตแนมฮอสเปอร์โดนวิจารณ์อย่างหนักหลังทำประตูไม่ได้เลยในรอบแบ่งกลุ่ม ก่อนจะมาคืนฟอร์มยิงหนึ่งลูกในเกมชนะเยอรมัน และอีกสองลูกในเกมทุบยูเครน นอกจากแฮร์รี่เคนที่กลับมาฟอร์มเยี่ยมแล้วนั้น ราฮีมสเตอร์ลิงปีกจากแมนซิตี้ก็เป็นอีกคนที่ทำผลงานดี ยิงไปแล้วสามประตูเหมือนกัน แถมมีเจดอนซานโชที่กลับมาลงเป็นตัวจริงแล้วเล่นได้ดีอีกด้วย ขณะที่มิดฟิลด์คู่กลางอย่างดิแคนไรท์กับคาวิฟิลิปก็ทำผลงานร่วมกันได้อย่างยอดเยี่ยมมาตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ โดยทั้งคู่ถือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมยังไม่เสียประตู เพราะเก็บกวาดได้ดีก่อนมาถึงแผงหลัง ห้า ตัวสำรองพร้อมพลิกเกมและกึ๋นกุนซือ ขุมกำลังทีมชาติอังกฤษชุดนี้ถือว่าลงตัวมาก มี สิบเอ็ด ตัวจริงที่แข็งแกร่ง ขณะที่ตัวสำรองก็มีคุณภาพไม่แพ้ตัวจริง และพร้อมลงมาช่วยพลิกสถานการณ์ให้กับทีมทุกตัว อังกฤษมีตัวสำรองที่ยอดเยี่ยมอย่างแจ็ค กรีลิชที่ลงมาแล้วช่วยยกระดับเกมได้แบบทันตาเห็น หลังแอสซิสต์สุดแจ่มให้กับแฮร์รี่เคน โขกทำประตูย้ำชัยชนะเหนือเยอรมัน หรือจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่ลงมาเป็นตัวสำรองและก็ทำประตูได้ในเกมชนะยูเครน ขณะที่แนวรับก็มีตัวสำรองดีๆ ทั้งเบนชินเวล คิแลนทิปเปีย หรือไทโรนมิง ส่วนกองหน้าก็มีโดมินิกคันเวิร์ตเลวิลหรือมาคัสแรดฟอร์ดที่พร้อมลงมาทำประตูได้เหมือนกัน สุดท้ายคนที่ต้องยกเครดิตให้อย่างมากก็คือเซาเกตนั่นเอง หลังแสดงให้เห็นแล้วว่าเป็นกุนซือที่มีฝีมือและวางแผนในแต่ละนัดได้ดี หลังจากที่เคยผ่านการถูกวิจารณ์มาอย่างหนัก บอลปรับราคาแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ บริษัทรับพนันถูกกฎหมายทุกแห่งต่างพากันยกให้กับทีมชาติอังกฤษเป็นเต็งแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบ หลังได้สี่ทีมผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศทั้งหมดแล้ว วินเดอร์ฮิลเปิดราคาอังกฤษเป็นแชมป์อยู่ที่ หกต่อสี่ หรือแทงสี่จ่ายหกไม่รวมทุน ขณะที่เดนมาร์กคู่แข่งของสิงโตคำรามเป็นเต็งสี่ ราคาอยู่ที่ เก้าต่อหนึ่ง ส่วนอิตาลีล้างเต็งสอง ราคา เก้าต่อสี่ ตามมาด้วยสเปนคู่แข่งรอบรองชนะเลิศของอิตาลีที่มีอัตราต่อรอง สิบเอ็ดต่อสี่ อัตราต่อรองราคาแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ อันดับหนึ่งทีมชาติอังกฤษ หกต่อสี่ อันดับสอง อิตาลี เก้าต่อสี่ อันดับสาม สเปน สิบเอ็ดต่อสี่ และอันดับสี่ เดนมาร์ก เก้าต่อหนึ่ง จอร์แดน เฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์เปิดใจหลังทำประตูให้กับทีมชาติอังกฤษถล่มทีมชาติยูเครนไปด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ ในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบ แปด ทีมสุดท้าย ผมกล้าพูดเลยเลยว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสุดๆแล้วสำหรับทีมชาติอังกฤษ และหวังว่าพวกเราจะประสบความสำเร็จได้จริงๆ ตามโอกาสที่เกิดขึ้น ก่อนถูกส่งลงสนาม ผมแอบมีความรู้สึกว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อทีมได้แน่ๆ และสุดท้ายก็มีชื่อขึ้นบนสกอร์บอร์ดในฐานะผู้ทำประตูได้จริงๆ แต่เอาจริงๆมันไม่ได้สำคัญอะไรมากนัก เพราะผมรู้สึกชื่นชมเพื่อนร่วมทีมที่โชว์ฟอร์มออกมาได้อย่างน่าทึ่ง จนคว้าชัยชนะสวยหรูได้แบบนี้ต่างหาก และมันส่งผลให้ทีมเรามีโมเมนตัมดีๆต่อเนื่องไปจนถึงเกมรอบรองชนะเลิศ ส่วนตัวผมเองไม่ซีเรียสอยู่แล้วว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง เพราะสิ่งเดียวที่คิดคือจะต้องเค้นฟอร์มการเล่นออกมาให้ดีที่สุดเพื่อชัยชนะของทีม เรื่องยิงประตูหรือแอสซิสต์อะไรพวกนั้นแทบไม่อยู่ในหัวเลยด้วยซ้ำ ด้วยความที่ตำแหน่งของผมคือมิดฟิลด์ตัวกลาง และยังมีผู้เล่นแนวรุกคนอื่น คอยยิงหรือแอสซิสต์แทนอีกตั้งหลายคน ผมจึงอยากรักษาสมาธิในบทบาทหลักของตัวเองมากกว่า เพราะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ทีมต้องการ ยอมรับนะว่าใจจริงก็อยากยิงประตูให้ได้มากกว่านี้เหมือนกัน แต่ผลประโยชน์ของทีมต้องมาก่อนเสมอ เตียโก้ คันทาร่าและสเปนเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของศึกยูโร สองพันยี่สิบ หลังจากเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ของซดานไซกิรีในการดวลจุดโทษเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ไซกิรีกัปตันทีมชาติของพวกเขาสำหรับการแข่งขันรอบ แปด ทีมสุดท้ายทำให้มันเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กโดยการจบสกอร์อย่างเฉียบขาดของเขาในเขตโทษเมื่อเวลาผ่านไป หกสิบแปด นาที หลังจากนั้นถึงแม้ว่าสวิตจะเหลือ สิบ คน เกมมุ่งสู่เข้าช่วงต่อเวลาพิเศษ และสเปนได้ส่งเตียโก้ลงมาแทนเปาตอเรส การยิงจุดโทษเกิดขึ้นหลังจากต้องต่อเวลาเพิ่มเข้ามาอีก สามสิบ นาที และไม่สามารถตัดสินทั้งสองทีมได้ เนื่องโดยสุดท้ายแล้วทีมของลุยเอลิเก้ก็ต้องชนะไป สามหนึ่ง ในการดวลจุดโทษ ผมภาคภูมิใจในทีมจริงๆ การดวลจุดโทษเป็นแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ผมมีความกังวลในการดูจุดโทษ ผมคิดว่าวันนี้เราขาดเพียงโชคไปสักหน่อย เกเรต เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ เอ่ยปากชื่นชมผลงานของลุค ชอ แบ็กซ้ายที่โดดเด่นมากๆ และทำแอสซิสต์ไป สอง ครั้งในเกมชนะยูเครน สี่ศูนย์ รอบ แปด ทีมสุดท้าย ชอทำไปแล้ว สาม แอสซิสต์ในศึกยูโรครั้งนี้ หลังแอสซิสต์แรกจ่ายให้กับราฮีมสเตอร์ลิงยิงประตูเยอรมันในรอบ สิบหก ทีม และอีก สอง แอสซิสต์ในเกมชนะยูเครน สี่ศูนย์ โดยเปิดฟรีคิกให้กับแม็กควาย มงประตูที่ สอง ของเกม และครอสให้กับแฮร์รี่เคนมงประตูที่ สาม ผลงานของชอพัฒนาขึ้นทุกเกม เขาไม่ได้อยู่กับเรามานาน จนกระทั่งเดือนมีนาซึ่งเป็นเกมแรกของเขาในรอบ สองถึงสาม ปี คุณมักจะเล่นเกมแบบนั้น โดยพยายามไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดมากกว่าที่จะโอ้อวดฝีเท้า ตอนนี้เขารู้สึกสบายใจกับสิ่งแวดล้อมต่างๆ และสบายใจกับแนวทางที่เราต้องการเล่น การเปิดบอลของเขายอดเยี่ยมมาก เราคุยกันหลายครั้งในสัปดาห์ เรื่องการทำประตูจากลูกตั้งเตะ และเราก็ให้ความสำคัญมากขึ้น ดูเหมือนว่าเราสร้างอันตรายได้มากในการซ้อมเมื่อวานนี้ และก็ถ่ายทอดลงสู่เกม นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เซาเกต เอ่ยปากชื่นชมแบ็กซ้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ด้วยการเป็นตัวสำรองของเคเลนทิปเปียในเกมแรกที่ชนะโครเอเชีย หนึ่งศูนย์ ซัดหายอีกแล้วเมสซี่ตะบันฟรีคิกลูกที่ ห้าสิบแปด แซงหน้าโรนัลโดพาทีมอัดเอกวาดอร์ สามศูนย์ เลโอเนลเมสซี่แนวรุกของบาร์เซโลนาสร้างสถิติทำประตูจากฟรีคิก ห้าสิบแปด ลูกแล้วแซงหน้าคริสเตียโนโรนัลโดพร้อมขยับเข้าใกล้สถิติทำประตูของเปเล่ในเกมโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อเช้าวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ดาวเตะวัย สามสิบสี่ ยังคงทำผลงานให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาได้อย่างยอดเยี่ยมหลังทำไปสองแอสซิสต์และฟรีคิกสุดสวยพาทีมฟ้าขาวอัดเอกวาดอร์ สามศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปฟาดแข้งกับโคลัมเบีย ทำให้สถิติส่วนตัวของเมสซี่ในรายการนี้ทำไปแล้ว สี่ ประตูกับ สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น ห้า นัด นอกจากนี้ประตูดังกล่าวยังทำให้เมสซี่แซงหน้าโรนัลโดในการทำประตูจากฟรีคิกโดยตรงขึ้นมานำเดี่ยวที่ ห้าสิบแปด ประตู พร้อมกับเป็นประตูที่ เจ็ดสิบหก ในนามทีมชาติขยับจี้ทำสถิติสูงสุดในนามทีมชาติในทวีปอเมริกาใต้ของเปเล่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ประตูเหลืออีกเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น